สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็เห็นควายอีกแล้วค่ะ กำลังจะมาแต่ท่งนา พอดีเพิ่นกำลังสิไล่เข้าคอกเพิ่น เข้าคอกพอดี โอ้ เพิ่นเลี้ยงไว้นำสวน สวนหญ้า เลี้ยงไว้ในสวนหญ้าเพิ่น โอ้ ไล่เข้าคอกลุดๆ พอดี เลียนแถวขนาดถั่ว โอ้ คือเลียนแถวแท้ เลียนแถวพอดี ปานนักเรียน เลียนแถวปานนักเรียน เอาไปหยังอันนั้น สิได้ลูกบ่ เอ้ เอาสิไปไสบาดนี้ บ่เข้าคอกเด้อบาดนี้ บ่เข้าคอกไปไสบาดนี้ โอ้ คอกอยู่หั่น โอ้ พอดี ตากฝนตากลมเลยบ่ ตากลมเลยติ ตากฝนตากลมไปเลย เพิ่นเลี้ยงไว้ในสวนเพิ่น ประมาณนี้ เลี้ยงอ้อมสวนนี่แหละติ ยามนี้ฝนตก น้ำท่วม หม่องที่เพิ่นเคยไปเลี้ยงน่ะน้ำท่วม คอกนี้ก็แม่นในอันที่ไปถ่ายอยู่ในทับ อันย้ายทับควายนะ เพิ่นย้ายมาบ้านแล้ว เพราะว่าน้ำท่วม น้ำท่วมแล้วว่าซั่น ไหลขึ้นลุดๆ ว่าซั่นเพิ่นว่า เข้าคอกแล้ว เข้าคอกเข้าแหลง ก็ให้เบิ่งประมาณนี้แหละค่ะ เพราะว่าเพิ่นเอาไว้ในเฮือน ในเดิ่นเฮือน อยู่ในสวนเพิ่น เพิ่นบ่ได้เอาไปท่งอะนะ พอได้เห็นเพิ่นกำลังสิไล่เข้าก็เลยถ่ายเอา ประมาณนี้แหละค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่เข้ามาชมช่องกิตติมาสาวบ้านดอนนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ได้เจอกันนะคะ จักยามใดจะได้เจอกันค่ะ ตลาดงัวก็ยังบ่เปิดนะคะ เอาไว้ตลาดงัวเปิด จะปีใหม่หรือว่า แต่ช่วงไหนก็ยังบ่จักคือกันค่ะ ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิดนี้ไปซะก่อนนะคะ จั่งสิได้อันเปิด เพราะว่าช่วงนี้ก็โรงเรียนก็ปิด ตลาดก็ปิด ไปไสมาไสก็ยากค่ะ เพราะว่ามันใกล้กันไม่ได้ มันไม่ปลอดภัย แต่ให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพครอบครัวแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ สุขสดชื่นสมหวังจงเป็นของทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ โชคดีตลอดปีและตลอดไปนะคะท่านผู้ชม ขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ เจอแต่สิ่งดีๆ พบแต่สิ่งดีๆนะคะ คะ โอ้ ไปเลี้ยงอยู่พุ้น เออ โอ้ ยามมื้อเช้าเพิ่นไปเลี้ยงหม่องอันดอนเพิ่น อันมีอันที่สวนเพิ่น ยามมื้อแลงจั่งได้ไล่เข้ามา ยามมื้อแลง ไปเลี้ยงสวน เฉพาะจั่งอ้วนอยู่นะ มีสองสวน อันนี้ก็สวนนี้อีก นี่ค่ะ ตะเวนจะตกแล้วค่ะ ตะเวนจะตกดินแล้ว มืดแล้ว แล้วคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ แต่ควายสกปรกบ่ พีเด ทางพีเดกำลังขึ้น กำลังลุยน้ำขึ้นพอดี ทีแรกว่าสิปิดคลิปแล้วเหรอ บัดนี้มาเห็นควายอีก ก็ได้เปิดอีก เกี่ยวหญ้าให้กินติ จ๊ะเอ๋ จ๊ะ ไป ไป เมือ เมือ สวัสดีจ้า คือเบิ่งแท้ <laughs> คือเบิ่งแท้ ขี้ตมไม่ออกเลย ขี้ตมติดเต็มหนึ่ง ขี้ตมติดเต็ม พากันลุยน้ำมา ฮอดบ่ออกเนาะ ขี้ตมเนาะ ขี้ตมยังมีอยู่ ขี้ตมก็พูดนะ โอ้ หัว อาบน้ำ โอ้ จะขึ้นมาตรงนั้นบ่ โอ้ ไป ไปไล่เอางัวไป ไล่เอาควายไป ไปไล่เอาควาย ผู้เด ผู้เด โอ้ ขึ้นมานั้นเลยบ่ ขึ้นมา ขึ้นมา ป้า ผู้ใดมาก็ได้ พุ่น พุ่น มาเพิ่นก็ดี เอาไปไล่เอา ไปไล่เอา ไปไล่เอาหมา โอ้ ไปไล่เอางัว ไล่เอาควาย แล้งๆ ติ อันฝนตกแฮงแล้ว ขี้ตมมันหลายเนาะ เพราะว่าน้ำมันไหลเข้าบ่ โอ้ ตอนฝนตกหาบ่ได้ปล่อย ช่วงฝนตกหั่นติ เออ ก็เลยขี้ตมหลายติ ตัวนี้มีท้อง ใกล้สิได้แล้วบ่ มีคู่โต เอา ใกล้สิได้แล้วบ่หั่น ยามเกี่ยวข้าวพู้น โอ้ คือเบ่งที่ท้องมันพู้นเด้ เบ่งเอาลองเอาแรงอยู่ โอ้ ของอันนั้น ของนั้น ของสิลงไปหั่น โอ้ เลี้ยงนกเสียวค่ะ อันนี้ของนี้ต่างหาก 6 โมงกว่าละ 6 โมงกว่าๆ ละ จะมืดแล้ว จะค่ำมืดแล้ว เข้ามาเลยจ้านางงาม สาวสวยทั้งหลาย เข้ามาเลยค่ะ มันค่ำละ ไฟแจ้งสว่างไสวละ มีตาละ มีตาแก๊สละ มีตา ใช้ตาแก๊สละ ใช้แฟลชตาก็เลยมีอันแสง โอ้ ไอตัวเล็ก มาละบ่ ตัวเล็ก ตัวเล็กมาละติ ตัวเล็กนี่ ไอตัวเล็กนี่มาแล้ว ตัวเล็ก ตัวเล็กย่างเพลินขนาดตัวเล็ก พอดี โอ้ เป็นมืด ปืดตา ค่ำมืด แสงมืดครึ้มๆ เลย พอดีมาแล้ว ชีวิตเพื่อชีวิต <laughs> เพื่อชีวิตมาแล้ว <laughs> ไฟแดงกับไฟเหลืองไล่ยุง ไฟแดงกับไฟเหลืองไล่ยุงแล้ว ให้ยุงไม่ให้กัด ยุงไม่ให้กัด ไรไม่ให้ตอม เปิดไฟให้ เพื่อสิเข้าไป ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณท่านมากนะคะท่านผู้ชม โชคดีจงเป็นของท่านนะคะ ขอให้โชคดีตลอดปีและตลอดไปนะคะ ซุมเพิ่นจะกินหญ้าบ่อยากเข้าติ ลงหนองทอยบ่อยากขึ้นเลยบ่ ลงหนองทอยเฮาบ่อยากขึ้นเลย เลาะมาจนค่ำเนาะ ทีแรกว่าสิไปถ่ายตอนที่ลุยน้ำหั่นแหละ บัดนี้โลด เอามาคือค่ำได้ว่ะ ก็เลยบ่ไป ก็เลยมาถ่าอยู่พี้ บัดนี้มาบ่อยากเข้า อยากกินหญ้าทางคอก ข้างนอกติ อันนี้ไฟไล่ยุง ไฟไล่ยุง